เห็นไหม
อืม
มียอโหระพากะหล่ำ
อะไร
กะหล่ำ
เขาเรียกว่าอะไรห่อหมกอะไรอะคะป้า
ห่อหมกปลากาย
หมกปลากาย
ห่อหมกปลากายอ๋ออ๋อเหรอไม่เห็น
นี่ไงเขียนไว้อยู่
เออเออไม่ได้ดูห่อหมกปลากาย
ไม่ได้ดูเนาะ
อืม
อืม อ๋อมันต่างกันตรงไหนอะ
อันนี้โหระพาอันนี้ใบยออันนี้กะหล่ำ
อ๋อ อ๋อต่างกันที่ไส้ข้างในใช่ไหม
ที่มาแล้ว
เออ หนูทำไม่เป็น
กินเป็นพอละ
เออ
<laughs> เอากระหล่ำเนาะ
เอาเออแล้วแต่คุณนะ
เอา
อืม
เอากระหล่ำปีอันหนึ่งครับ ตังมีวะ ถ้าไม่มีผมจะได้หยิบของผม
ห่อละ30 บาท
30 บาท
กล่องเล็กไปไหมอ่ะ
<laughs>
เออ หมดวันละกี่ถาดอะป้าห่อใหญ่ดี
อ่า
ได้นับไหม ได้นับไหมกระหมดวันละกี่แล้วเขาเรียกว่าอะไรกระทงหรือห่อ
กี่
ไอ้ สอง
อืม
สอง
ของซึ้งกี่อันอะป้า กี่อัน
60 70
โอ้ได้เยอะอยู่นะคะ
ประมาณ
ขายทุกวันนะ เออ
<laughs>